ไว้แล้วภายใต้เงื่อนไขถูกวางไว้แล้วคืออะไรคือรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะฮะที่ว่าด้วยการที่มึงจะเสนอร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายอะไรก็แล้วแต่ต้องแสดงแหล่งที่มาและประมาณการรายได้เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ น้องกบครับเสียดายจังเลยที่ระบบยุทธศาสตร์ชาติมันอยู่ได้แค่อีกสิบปี ในรัฐธรรมนูญปีหกสิบระบุไว้แค่ยุทธศาสตร์ชาติไม่ได้บอกว่ายุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีคือการวางโครงการคือ vision คือ vision ครับผมนะฮะยี่สิบปีคือ vision ครับแต่ยุทธศาสตร์ชาติจะคงอยู่ในรัฐธรรมนูญตลอดไป เพราะฉะนั้นการวางยี่สิบปีเราท่องกันยี่สิบปียี่สิบปียี่สิบปีให้นักการเมืองตายใจว่าอ๋ออยู่แค่ยี่สิบปี แต่พอไปอ่านกฎหมายกฎหมายไม่ได้เขียนยี่สิบปีเขียนแค่ยุทธศาสตร์ชาติเฉยๆ นะฮะมาตราห้ากำหนดไว้ว่านโยบายในการบริหารราชการแผ่นดินของคณะรัฐมนตรี นะฮะรวมตลอดทั้งการจัดการทางงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติไม่มียี่สิบปี ยี่สิบปีเอามาให้เราท่องกันว่ามันมีแค่ยี่สิบปี เพราะฉะนั้นนะฮะสิ่งที่เขาวางเกมเอาไว้คือเขาวางตลอดไป นะฮะเพราะนั้นตอบข้อสงสัยได้แล้วใช่ไหมครับว่าพี่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหลืออีกสิบปี เพราะถ้ามึงไม่ได้สอดคล้องหรือต่อยอดจากสิ่งที่ทำอยู่มึงก็โดนอยู่ดี นะฮะมาตรายี่สิบห้านะฮะพรบการจัดการทำยุทธศาสตร์ชาติระบุไว้ว่าถ้าหน่วยงานรัฐ ไม่ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ นะฮะทางสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาจะพิจารณาว่าหน่วยงานของรัฐดังกล่าวจงใจไม่ทำตามยุทธศาสตร์ชาติหรือไม่อย่างไรหากมีมติเห็นว่านะฮะจงใจไม่ทำตามยุทธศาสตร์ชาติเรื่องดังกล่าวก็ส่งให้ปปช ถ้าปปชเห็นว่าข้อกล่าวหาดังนั้นมันมีมูลก็ให้ผู้บังคับบัญชาของผู้ถูกกล่าวหานั้นสั่งให้ผู้นั้นพักราชการหรือพักงานหรือสั่งให้ออกจากราชการออกจากงานไว้ก่อนหรือสั่งให้พ้นจากตำแหน่งต่อไปแล้วปปชจะส่งเรื่องถึงอัยการสูงสุดฟ้องคดีต่อศาลฎีกาถ้ามึงอยากจะแก้ นะฮะรัฐธรรมนูญปีหกสิบมึงกำลังจงใจ ที่จะไม่ทำตามยุทธศาสตร์ชาติหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันบล็อกไว้หมดแล้วดังนั้นเองก็จะถูกยื่น นะฮะให้ปปชตรวจสอบว่าคนที่อยากจะแก้รัฐธรรมนูญปีหกสิบมีความประสงค์หรือเจตนาจะไม่ทำตามยุทธศาสตร์ชาติหรือเปล่า ย้อนกลับไปตอนตอนให้ตอนพี่นิดให้สัมภาษณ์บอกว่ายุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีมันนานเกินไปอย่าผูกมัดลูกหลานให้มันนานขนาดนั้นนะฮะ คิดว่ามันไม่จำเป็นต้องตั้งถึงยี่สิบปี พี่นิดเหมือนจะรู้ตัวเองวันรุ่งขึ้นกลับมาให้สัมภาษณ์ใหม่บอกว่า เรายินดีที่จะทำตามยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี เพราะกลัวว่าจะโดนส่อไปเรื่องของเจตนาไม่ทำตามยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี นะฮะ มาตราแปดสิบเอ็ดนะฮะได้ระบุไว้ว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินว่าผิดให้เพิกถอนสิทธิรับสมัครการเลือกตั้งของผู้นั้นมาตราหนึ่งเจ็ดสองของพรปบอกว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามทุจริตได้ระบุไว้ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตโดยทุจริตต้องระวังโทษจำคุกหนึ่งถึงสิบปีนั่นหมายความว่าถ้าขอบคุณพี่ออยครับถ้าบริหารการเงินผิดพลาด หนึ่งถึงสิบปีรอคุณอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่กล้ากู้ลดวงเงินมาเหลือหนึ่งแสนกว่าล้าน โดยการใช้งบประมาณรายจ่ายต่อปี เรียงไปก็ไม่เป็นไรครับก็จ่ายอย่างนั้นมึงก็จ่ายไปนะครับแต่ก็มาจ่ายโดยบัตรสวัสดิการ จ่ายโดยบัตรสวัสดิการแล้วก็บอกว่าระบบดิจิตอลยังไม่เสร็จ ระบบดิจิตอลยังไม่เสร็จก็เลยมาจ่ายโดยปัจจุบันทำไมล่ะครับแอปเป๋าตังกลัวแอปเป๋าตังขนาดนั้นเลยเหรอ กลัวแอปเป๋าตังขนาดนั้นเหรอทั้งที่แอปเป๋าตังทำไมลุงตู่ถึงต้องทำให้มันรวดเร็วไม่ซับซ้อนประชาชนเข้าใจถึงง่าย เพราะอะไรเพราะมันเป็นภาวะเร่งด่วนที่ต้องช่วยเหลือประชาชนในยุคของโควิด และก็ต้องได้ผลสูงสุดโดยการที่ทำให้ระบบมันเข้าใจง่าย ประชาชนใช้เข้าใจได้เพียงแค่ต่อยอดจากระบบพร้อมเพย์ขึ้นมาประชาชนทุกคนถึงได้เรียนรู้เรื่องของการใช้พร้อมเพย์และ คิว อาร์ Code จนถึงทุกวันนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นเองนะฮะ ก็เลยอยากจะบอกด้อมแดงให้เข้าใจนะครับว่านะฮะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มึงบอกว่าประตูบานแรกให้เปิดอีกสิบบานมึงก็แก้ไม่ได้ เพราะเมื่อไหร่ที่มีคนยื่น ฟ้องว่าเจตนาจะไม่ทำตามยุทธศาสตร์ชาติเนื่องจากพยายามจะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญปีหกสิบก็จะโดนทั้งยวงใครที่ไปเซ็นยอมรับตรงนั้น ทีนี้ก็เคลียร์นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมหลอกตัวเองหรือเปล่า แต่ผมก็เห็นว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะประกาศวิสัยทัศน์อะไรก็ไม่เห็นว่ามันจะไม่ตรงกับยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี นะฮะดังนั้นเองก็เลยอยากจะมาให้พี่ๆนะฮะได้ดูกันสักนิดหนึ่งว่าไอ้ Vision Thailand เนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้าง หนี้ครัวเรือน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะฮะ แก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยคุณ นะฮะท่านนายกทักษิณชินวัตรเอ้ยไม่ใช่ท่านนายกทักษิณ ท่านท่าน ท่านท่านพ่อของท่านนายกแล้วกัน นะครับท่านพ่อของท่านนายกนะฮะก็ได้ประกาศ Vision Thailand ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจประเทศไทยโดยหัวข้อแรกคือนะฮะ ผมเนี่ยนะครับผมก็จะหนี้ครัวเรือนนะครับผมผมปัจจุบันเนี่ยเรามีหนี้หนี้ครัวเรือนอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของของ จี ดี พี นะผมก็ จะแก้ด้วยการที่เราต้องแก้ปัญหาหนี้ที่อยู่อาศัยและหนี้รถยนต์ แก้ไขปัญหาหนี้ ที่อยู่อาศัยและหนี้รถยนต์หนี้ที่อยู่อาศัย มันมาจากมันมาจากน้องสาวมึง หนี้ที่อยู่อาศัยมันมาจากน้องสาวมึงคือบ้านบ้านหลังแรก นี่นี่รถยนต์มันมาจากน้องสาวมึง อ่ามาจากรถคันแรก มึงมึงมึงให้น้องสาวมาสร้างปัญหาแล้วมึงก็จะมาแก้ปัญหาให้น้องสาว แล้ว แล้วมึงจะมาสร้างปัญหาเพื่ออะไร นี่มึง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 นี่มึงคุยให้สลิมฟังหรือคุยให้แดงถ้าคุยให้แดงฟังกูพอเข้าใจได้ เพราะว่าเพราะว่าแดงแดงมันจะไม่ค่อยนึกอะไรไม่ค่อยออก แดงมันจะนึกอะไรไม่ค่อยออกแดงก็จะโอ้โห พ่อแมวของเราสุดยอดเลย สุดยอดเก่งเก่งระดับอัจฉริยะพอๆกับพิธาเลย ผมจะแก้ปัญหาหนี้ที่อยู่อาศัยและหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือนและภาคธุรกิจ ก็ก็เป็นต้นเหตุมาจากปัญหาแรกคือพอเป็นหนี้ที่อยู่อาศัยแล้วเป็นหนี้รถยนต์แล้วมันก็กู้ต่อกู้มาโปะหนี้เดิมกู้มาโปะหนี้เดิมจนเป็นหนี้สะสมสะสมสะสมจนเกิดเป็นหนี้ครัวเรือนไง เออ